โอเคครับผมนะก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็ผมมีแอปพลิเคชันที่จะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง แอปนี้นะครับก็ผมก็เคยได้ถอนเงินกันแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับก็อันนี้คือเป็นบิลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งแอปนี้มันก็สามารถที่ถอนเงินได้นะครับ ใครที่จะเล่นแอปนี้นะครับไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถที่ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับ แค่คุณนั้นขยันเล่นแล้วก็ขยันเช็คอินแล้วก็ขยันเก็บเพชรสะสมไว้นะครับ แล้วก็มาถอนเงินกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวครับว่ามันคือแอปอะไรกันนะครับ ซึ่งแอปในวันนี้มีชื่อว่า Lucky สองศูนย์สี่แปด นะครับ เป็นแอปในการที่เรานั้นมาบวกเลขนะครับ แล้วก็ได้รับเงินนะครับผมนะก็เจ้าตัวแอปนี้นะครับผมก็คือมาจากค่ายของ แอล บี แอล Game นะครับ ซึ่งถ้ามาจากเจ้าตัว แอล บี แอล Game นะครับ ก็คือค่ายนี้คือจะจ่ายเงินจริงนะครับอ่าซึ่งตอนนี้ผมก็มีเงินสะสมอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ แอปนี้ถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสร้างรายได้จากแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือพิมพ์คำว่า สองศูนย์สี่แปด Lucky นะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็ก็มาที่ตรงนี้ที่เป็นรูปฟังเฟืองนะครับ แล้วก็ มาทำการนะครับผมนะทำการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook นะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็ให้เรามาที่คำว่าแชร์ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ให้เรานั้นทำการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับ คุณจะได้รับไป สองร้อย เพชรฟรีๆเนาะ ถ้าคุณไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคุณใส่คุณจะได้รับไป สองร้อย เพชรฟรีๆนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ เค จี แซด ศูนย์ เค จี แซด โอ คิว พี หก นะครับ ก็ใส่ไปก็รับไปเลยนะครับ หก สอง สองร้อย ไม่ใช่ สองร้อยดิ เออ ใช่ทุกคน สองร้อย เพชรเนาะ ผมสะสมไปเนาะ โอเค พอเราได้เพชรไปแล้ว สองร้อย เพชรนะครับ เราก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับ ก็คือมากดตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ซึ่งแอปนี้ครับ ก็คือเป็นแอปในการบวกเลขนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเรานะครับ ตรงนี้มันเป็น สิบหก ใช่ไหม เราต้องมาบวกกับ สิบหก นะ ให้มันยิงมันตรงกับ สิบหก ก็ได้เป็น สามสิบสอง นะครับ อ่า แล้วก็ถ้า สิบหก อีกทีหนึ่งเราก็มาวางตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าวางแล้วก็โดนเพชรเราก็จะรับเป็นเพชรสะสมเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่า ก็มันเล่นเพลงนะครับ ใครที่ชอบ ในส่วนของการคำนวณก็แนะนำเลยครับในส่วนของแอปนี้นะครับผม เพราะว่า มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ อ่า ได้มี อ่า เกี่ยวกับนะครับ อ่า ไหวพริบในการที่เราจะมาบวกเลขนั่นเองนะครับผมนะ อ่า ดูซิ มันโคตรง่ายเลยทุกคนนะครับ อ่า อันนี้ก็เลขสี่นะครับผม แล้วก็มาบวกกันกับเลขสี่นะครับ แล้วก็เลขแปดก็มาบวกกับเลขแปดได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ก็เลขสองไปมัน มันไม่เข้าทุกคน มัน มันเบียดกันอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ แล้วก็เลขสี่ที่หนึ่งนะครับผมนะ เลขสิบหกนะครับ แล้วก็เลขสี่นะครับ อ่า แล้วก็เล่นแบบนี้ไปนะ เล่นไปจนกว่ามันจะ อ่า มันจะ มันจะแพ้หรือไม่ก็มันจะชนะเนาะ ชนะคือมันอีกยาวไกลแหละว่าถ้ามันแพ้คือว่าลูกโป่งมันจะขึ้นสูงแบบนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมนะ แบบนี้เลยทุกคน อ่ามันไม่แตกทุกคนนะ อ่าก็คือจนกว่ามันจะล้นจนถึงขอบข้างบนนี้นะครับอ่าจนถึงขอบนี้ ถ้ามันขึ้นขอบข้างบนเสร็จนะมันก็แพ้นั่นเองนะครับผมนะ อ่าถ้ามันขึ้นแบบนี้คือเราก็นะครับกดดูวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันจะสุ่มตัวเลขให้เรามานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะผมจะกดไปที่การดูวิดีโอนะครับ อ่าแล้วก็มันจะขึ้นโฆษณา โอเคทุกคนพอเราดูโฆษณาเสร็จนะครับอ่ามันก็จะหมุนตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งเราจะได้รับเพชรตามจำนวนที่เราที่มันโผล่มาอ่านี่ก็คือได้รับสิบแปดเพชรนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะรับคูณสองก็คือได้สามสิบหกเพชรเราก็ต้องกดดูวิดีโอด้วยนะครับ โอเคในที่นี้ผมขอไม่กดเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปครับอ่าถ้ามันมีกล่องของขวัญแล้วก็มีเพชรเนาะเรายิงโดนเพชรเราจะได้เพชรไปนะครับ ถ้าเรายิงโดนกล่องของขวัญจะได้อะไรทุกคน มันจะได้เป็นเพชรแปดเพชรด้วยกัน แต่ว่าเราต้องแลกด้วยการดูวิดีโอนั่นเองนะครับผมนะ โอเค แล้วก็เราก็เล่นไปแบบนี้ทุกคนนะเล่นเพลินนะครับผมนะใครที่เล่นไปแล้วก็ได้ เงินเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะ อ่าก็ผมก็เล่นประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหม มันโคตรง่ายมากเลยทุกคน อ่า นี่ไงนี่ไงเออยิงไปทุกคน โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมขอรีวิวประมาณนี้ในส่วนของเกมเนาะ แล้วก็ผมจะมารีวิวในส่วนของเมนูต่างๆด้วยก็จะมีในส่วนของ spin นะเรากดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเราจะไปกดข้างนอกก็มากดที่ตรงนี้ออก แล้วก็กดที่หน้า home ไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็กด collect เนาะถ้ามันขึ้นแบบนี้คือให้เราเช็คอินไปนะครับ เราเช็คอินไปตอนนี้ผมเช็คอินวันที่ห้าผมรับไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะถ้าเราเช็คอินครบสามสิบวันเราจะรับไปเลย หนึ่งหมื่น เพชรด้วยกันเองนะทำไมผมถึงต้องพูดเร็วไปขนาดนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มพูดช้าๆนะครับโอเค อ่าตอนนี้นะครับก็ก็เวลาตีห้าครับผมผมก็ตื่นเต้นหน่อยนะครับผมนะโอเคก็เมนูต่อไปก็คือเมนูในส่วนของการที่เราจะหมุน spin ก็มากดที่สีม่วงเนาะตอนนี้ผมจะพูดช้าๆนะครับโอเค เราก็จะหมุน spin ได้ครั้งละห้าครั้งด้วยกันนะครับ อ่าแล้วก็รางวัลสูงสุดใน spin นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเพชรด้วยกันนะครับอ่าก็กด spin ไปหนึ่งครั้ง นะครับ เราได้รับไปห้าเพชรด้วยกันนะครับเราก็กด ปิดไปนะครับถ้าเราจะคูณสองก็ต้องดูวิดีโอใช่แล้วทุกคน ก็อ่ามันขึ้นเด้งเองทุกคนผมไม่อยากดูวิดีโอทีนะว่ามันขึ้นเด้งไปเองโอ้อะไรเนี่ยปิดไปทุกคนโอเค พอเราปิดไปเสร็จนะเราก็กดปิดกากบาทไปถ้าเราจะหมุนต่อเราก็ต้องดูวิดีโอนั่นเองเนาะส่วนการเช็คอินถ้าใครลืมเช็คอินก็มากดที่สีม่วงเอ้ยสีฟ้าได้นะครับแล้วก็มาเช็คอินได้เลยเนาะถ้ามันเป็นสีเทาก็คือว่าเราเช็คอินเสร็จแล้วนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาก็คือนะครับวิธีการถอนเงินจากเจ้าตัวแอปตัวนี้ก็มาที่ withdraw ที่เป็นสีเขียวตรงนี้กดไปหนึ่งครั้งนะครับซึ่งภายใน withdraw ตรงนี้มันก็จะมีเกมสามเกมด้วยกันนะเกมสองเกมด้วยกันเกมแรกคือเกม Scratch เกมที่สองคือหมุนลอตเตอรี่เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ เกมที่สามอันนี้คือไม่ใช่เกมอันนี้คือมันเป็นเกี่ยวกับทำทำภารกิจในส่วนของการไป ดาวน์โหลดแอปต่างๆที่เขาให้เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นโฆษณาเปล่าไม่ขึ้นนะ Ad Error โอเค เราก็กด Scratch อันนี้เป็นเกมเนาะ เกมตรงนี้ก็จะมีเพชรนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน เพชรด้วยกันนะครับ แล้วก็ขูดขูดไปเนาะ ถ้ามันได้ภาพที่เหมือนกันนะครับ เราจะได้รับเพชรไปนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้รับแค่บวกสองเองนะครับผมนะ แล้วก็ขึ้นโฆษณาอีกแล้วทุกคน อ่า ผมก็ปิดโฆษณาไปเนาะ โอเค แล้วก็ออกจากแอป แล้วก็มาที่เมนูการถอนเงินตรงนี้นะครับ เราจะตรวจสอบว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยเนาะ เพชร แปดหมื่น เพชรจะเท่ากับ สี่ ดอลลาร์นะครับ เพชร หนึ่งแสน เพชรจะเท่ากับ ห้า ดอลลาร์ด้วยกันเนาะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสน เพชรนะครับ การถอนเงินก็จะถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal สมมติว่าผมมีอยู่ที่ หนึ่งแสน เพชร ผมก็กดที่ตรงนี้นะครับ ผมกดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เขาว่าตอนนี้ผมยังมีเพชรไม่เพียงพอนะครับ ผมก็ไม่สามารถถอนได้ แต่ว่าถ้าผมมี หนึ่งแสน เพชร ผมก็กดไปตรงนี้ตั้ง แล้วมันจะขึ้นให้เรากรอกอีเมล Paypal ของเรา แล้วก็กรอกอีเมล Paypal ของเราอีกครั้งหนึ่งนะ พอเรากรอกเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าโอเคนะครับ แล้วก็มันก็จะมาอยู่ที่คำว่า Record ตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งนะครับผมก็ถอนเงินไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ดอลลาร์ด้วยกันเนาะ อ่า ขั้นแรกก็ ห้า ดอลลาร์ ขั้นที่สองก็ สิบ ดอลลาร์ ขั้นที่สามก็ สิบ ดอลลาร์ ก็ถอนเงินได้จริงนะครับ แอปตัวนี้เนาะ อ่า พอมันขึ้นตรงนี้ถ้าเราถอนเงินเนาะ มันก็จะขึ้นสถานะที่ว่ารอ pending เนาะ แล้วก็รอประมาณ สามถึงเจ็ด วันเงินก็จะเข้ามานะครับ พอเงินเข้ามามันก็จะเปลี่ยนสถานะเป็น insure นะครับ ก็คือว่าสำเร็จแล้วในส่วนการถอนเงินนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นในส่วนการเล่นแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า สองศูนย์สี่แปด Lucky นะครับ เกมบวกเลขนะครับ แค่เราบวกเลขก็ได้เงินนั่นเองนะ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากเล่นแอปตัวนี้ก็สามารถไปโหลดได้ฟรีนะ เล่นได้เฉพาะแค่ Android เท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ จะเป็นวิดีโออะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของ Tech anc กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ